สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ประเด็นที่ติดตามดูสัปดาห์นี้ก็คงเป็นการประชุมเฟดนะคะ ซึ่งเราทราบผลการประชุมเฟดเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะคะ เฟดก็มีมติ ตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ระดับต่ำเหมือนเดิมนะคะ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เฟดไม่ได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงช่วงเวลาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็มีการพูดถึงบอกว่า ต้องการให้ตลาดแรงงานปรับตัวดีขึ้นนะคะ เราต้องมีความเชื่อมั่นว่าอัตราเงินเฟ้อน่ะนะคะ ที่ตอนนี้อาจจะอยู่ระดับที่ต่ำเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตนะคะ ก่อนที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็คงดูตัวแปรนะคะ สอง สองตัวนี้เป็นหลักนะคะ ก็ทองคำปรากฏว่าถ้าดูคืนวันพุธก็ มีปัจจัยหนุนเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ราคาทองคำก็ทรงตัวระดับที่สูงอยู่ใกล้ๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ ก็เฟดไม่ได้มีการส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกทองคำเล็กๆนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะสหรัฐอเมริกาเปิดเผย จี ดี พี ไตรมาสสองนะคะ ก็ฟื้นตัวขึ้นจากไตรมาสแรกนะคะ ก็ทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะคะ แล้วก็กดดันกับราคาทองคำ ทำให้ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนนี้นะคะ ลดลงไป แปด ดอลลาร์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นการประมาณการครั้งแรก ปรากฏว่าออกมาขยายตัว สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่ไตรมาสแรกเนี่ยขยายตัว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มีการ บอกว่าปัจจัยที่ทำให้ จี ดี พี ไตรมาสสองขยายตัวดีขึ้นนะคะ มาจากยอดการส่งออกแล้วก็การใช้จ่ายผู้บริโภคที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะ รวมถึงการใช้จ่ายภาครัฐก็ปรับตัวดีขึ้นนะคะ อย่างไรก็ดีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองของสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ว่าจะออกมาขยายตัว สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขจริงออกมาแค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ทำให้เงินดอลลาร์ก็ยังแข็งค่าขึ้นนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ยุโรปจะเปิดเผยอัตราเงินเฟ้อแล้วก็อัตราการว่างงานนะคะ ช่วงประมาณสัก สี่โมงเย็น คิดว่าไม่ค่อยมีผลกระทบกับราคาทองคำเท่าไหร่นะคะ อัตราการว่างงานของ ยูโรโซนก็มีการประเมินบอกก็น่าจะอยู่ระดับที่สูงอยู่นะคะ ประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะลดลงเล็กน้อยนะคะ ก็คิดว่าไม่ค่อยมีผลกระทบกับราคาทองคำ ส่วนการเปิดเผยตัวเลขของ สหรัฐเองนะคะ ที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจบอกว่าน่าจะมีผลกระทบมากกว่านะคะ ซึ่งคืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ เดือนกรกฎาคมของมหาวิทยาลัยมิชิแกน แล้วก็ดัชนี พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกนะคะเดือนกรกฎาคมเหมือนกัน ตลาดคาดการณ์ว่าทั้งสองตัวน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะมันยังคงต้องระวังเงินดอลลาร์จะกลับมาแข็งขึ้นแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะกระทบกับ ราคาทองคำได้นะคะราคาทองคำเชื่อว่านะคะแนวโน้มน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะแนวรับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ดอลลาร์นะคะแล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ก็คิดว่าไม่น่าจะหลุดแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านนะคะแนวต้านก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะแล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ นะคะไปก็ปรับตัวขึ้นไปไม่ได้ไกลนะคะจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่เหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ได้สักพักหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแรงเทขายกลับออกมานะคะถ้าเกิดนักลงทุนยังอยากซื้อขายทองคำอยู่ในช่วงนี้นะคะแนะนำว่าก็ให้ trading ตามกรอบนะคะ หนึ่งพัน แปดสิบ นะคะแล้วก็ ถึงประมาณแนวต้าน หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะก็คือลงมาประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดสิบห้า ดอลลาร์เนี่ยเข้าซื้อนะคะปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ขายออกไปนะคะส่วน การลงทุนใน Gold Futures นะคะยังเปิดมาซื้อได้นะคะกรณีที่ราคาทองคำมีการปรับฐานลงมา ใกล้ๆ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดสิบห้า ดอลลาร์นะคะจุด cut loss ให้ไว้ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์นะเอ๊ะขอโทษนะคะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็ แกว่งตัวขึ้นลงค่อนข้างจะผันผวนนะคะมีแรงเทขายกลับออกมานะคะแล้วก็ มีทำให้ เซ็ต Index นั้นลงไปอยู่แดนลบนะคะแต่ในที่สุดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาสู้กันนะคะก็ภาคบ่ายเนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะแล้วก็ปิดตลาดเพิ่มขึ้นวันแรกหลังจากที่ปรับตัวลงติดต่อกันห้าวันนะคะเมื่อวานเมื่อวันพุธเนี่ยดูเหมือนสดใสขึ้นนะคะได้รับแรงหนุนจากนะคะนักลงทุนสถาบันกลับมาซื้อสุทธินะคะวันพุธที่ผ่านมาซื้อสุทธิ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทนะคะส่วนนักลงทุนต่างประเทศนะคะยังขายต่อเนื่องในตลาดหุ้นไทยนะคะติดต่อกันเป็นวันที่แปดนะคะ ขายออกมาล่าสุดก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดหุ้นไทยหรือตลาด ที เฟกซ์ นะคะนักลงทุนต่างประเทศ มียอดซื้อสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะต่อเนื่องเป็นวันที่สามนะคะปริมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด สัญญานะคะก็จะเห็นว่าฟิวเจอร์วันพุธที่ผ่านมาก็แกว่งตัว ค่อนข้างจะผันผวนนะคะก็ตามเซ็ตห้าสิบด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปิดตลาดปรากฏว่าปรับตัวเหนือแนวต้าน เก้าร้อยยี่สิบ จุดได้นะคะ ต้องบอกว่าเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวนะคะ การรายงานผลประกอบการแล้วก็จ่ายเงินปันผลนะคะของหุ้นกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะคะก็จะเป็นตัวปูนใหญ่เนี่ยนะคะก็ เป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเริ่มฟื้นตัวกลับนะคะแล้วก็เข้าใจว่าช่วงนี้นักลงทุน ในประเทศเองนะคะก็คงกลับมาให้ความสนใจกับการเปิดเผยผลประกอบการไตรมาสสองของกลุ่ม Real Sector นะคะก็จะทยอยประกาศออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะจนถึงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะการเก็งกำไรในสัญญาเดือน U นะคะซีรีส์ U นะเปิดสาซื้อเก็งกำไรได้นะคะกรณีที่อ่อนตัวลงมาที่ เก้าร้อยสิบ จุดแล้วก็ เก้าร้อย จุดนะคะ แนวต้านของวันอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง เก้าร้อยสามสิบสอง จุดนะคะ ส่วนเรื่องผลการประชุมเฟดนะคะก็ ที่เรียนบอกว่าเฟดก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะมันประเด็นเรื่องเฟดเนี่ยก็คงไม่ได้มีผลกระทบกับตลาดหุ้นไปในช่วง ระยะหนึ่งนะคะถ้าเกิดมีใกล้ๆประชุมเฟดรอบใหม่หรือมีการเปิดเผยรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกสามสัปดาห์ข้างหน้าก็จะกลับมามีประเด็นที่มีผลกระทบกับตลาดหุ้นต่อไปนะคะส่วน Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ ศุภาลัย Future นะคะก็จะเห็นว่าราคาหุ้นกลุ่ม Property เนี่ยปรับตัวลงแรงทีเดียวนะคะในช่วงที่ผ่านมา คาดว่าในช่วงที่ตลาดหุ้นเริ่มฟื้นตัวนะคะก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นกลุ่มนี้ค่อนข้างจะมากเช่นเดียวกันนะคะราคาหุ้นศุภาลัยเนี่ย ปรับตัวลงต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันนะคะแล้วก็มีสัญญาณ การฟื้นตัวในระยะสั้นนะคะน่าสนใจในการเข้าเปิดสารซื้อนะคะ ให้แนวรับที่ สิบหกบาทแปดสิบสตางค์ถึง สิบหกบาทเก้าสิบสตางค์นะคะเข้าซื้อได้จุดตัดขาดทุนให้ไว้ที่ สิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ส่วน True Future นะคะราคาหุ้น True เนี่ยอ่อนตัวลงเข้าใกล้แนวรับ สิบบาทห้าสิบสตางค์นะคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นภาพทางเทคนิคน่าสนใจในการเข้าเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะแนวรับในการ เข้าซื้อนะคะให้ไว้ที่ สิบบาทห้าสิบสตางค์นะคะแล้วก็จุดตัดขาดทุนนะคะให้ไว้ที่ สิบบาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ